ท่บินแบเป็นไงบ้างหายไปนานมากหายไปนานแล้วครับก็ส่วนใหญ่ก็คือไปงานต่างประเทศมากกว่านี่น่าจะเป็นแบบหลายเดือนแรกที่มีเวนที่ไทยแล้วก็ก็ดีใจที่ได้กลับมาเจอเป็นการชาวไทยพช่วงที่ผ่านมาแทบจะไม่อยู่บ้านที่ไทยใช่แทบไม่ได้อยู่ไทยแล้วก็ทํางานจริงๆคือแบบช่วงนี้เราเป็นช่วงที่แบบเตรียมตัวเปิดซีรีส์เรื่องใหม่ด้วยครับผมแล้วก็ระจบกับงานของบริษัทผมมันยุ่งมากๆด้วยครับก็เลยแบบ เราอาจจะหายา social ไปด้วยว่าเราแบบคนชอบฟิสอะไรเห็นว่ามาใช้ได้แบบเดียวแต่หน้าก็ต้องไปต่างประ,ทประเทศนลอดวันเพื่อเชียร์ใช่ครับเดือนหน้า<ม>ก็จะมีงานรางวัลครับที่เป็นรางวัลที่แฟนๆช่วยกันโหว์ที่ตอนนีเป็นรางวัลอะไรอย่างไรนะคะเป็นรางวัล Rising Star ครับผมก็เป็นรางวัลที่แฟนๆช่วยกันโหวแตแล้วก็โอ้ขอบคุณไปเราของผมตั้งแต่แบบโปรเซสตั้งแต่เขาประกาศรายชื่อรายอัพว่ามีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แฟนๆทุกคนช่วยกันโหวตเข้ามาจนเราได้ คนแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจตอนที่เขาบอกว่าเออเราได้รางวัลนี้ก็ดีใจดีใจเพราะว่าเป็นรางวัลที่แบบที่ประเทศเกาหลีเลยซึ่งเป็นแบบหนึงประเทศที่แบบอยู่ในวงการที่เป็นยิ่งใหญ่มากๆอะไรอย่างนี้ครับเราก็แบบดีใจมากที่แบบได้โอกาสได้ไปต่างประเทศเลยครับตื่นเต้นไหมครับเพราะว่าเราต้องมีการเตรียมการพูดเป็นของพูดพูดพูยพดีตื่นเต้นมากเลยรับตื่นเต้นมากว่าจะพูดภาษาเกาหลี อะไรเราเป็นการสุดซ้อมไปแล้วอันยนซีอีโอว้าพี่อะไรจะบอกว่าพี่ใค่พี่จะบอกว่าเราเซเปอร์โอ้โหก็คืออยากอากที่จะพูดเป็นภาษาขงเราใช่ใช่ไปจะพยายามเดี๋ยวลองดูนะลองดูยังไม่คอมมิตโอเคเดี๋ยวเวลาไปมือย่องยังไม่แด้เวลาดูแลธุรกิจเรอย่างไรบ้างเพราะว่ามันจะเปลี่ยนไปใหม่ๆก็ส่วนใหญ่ก็แบบมีติ้งออนไลน์อะไร คุยกันออนไลน์แต่ว,ว่าก็คุยกันตลอดไม่ว่าเราจะไปประเทศไหนก็ตามอะไรเงี้ยเราก็มีไลน์คุยกันตลอดแล้วก็มีแบบมีติ้งกันถ้ามันจำเป็นแล้วตอนนี้ธุรกิจไปถึไปงไหนยังไงล่ะธุรกิจก็ไป เรื่อยๆครับก็อยู่ในช่วงที่แบบพอเราเริ่มมีหลายสาขาอะไรเงี้ยครับเราก็เริ่มทําให้มันเป็นระบบมากยิ่งขึ้นเริ่มสร้างมาตรฐานให้มันแบบว่าคงที่มากๆเพราะว่ายิ่งมันแบบมีหลายสาขาลดมากมันก็ยิ่งแบบถูกพวกมาตรฐานได้ยากอะไรก็เป็นสิ่งที่พาดพิงสำหรับเราตอนนี้เปิดไปกี่สาขาเออตอนนี้ประมาณสิบสองสิบสองแล้วถ้ามันเติบโตมันมีปัญหาอะไรที่เราต้องเคลียร์หรือต้องติดตามตลอดไหมครับตลอดวีดีโอทั้งวันตลอด ปัญหามันเยอะมากคือมัน core มันเป็นสายเป็นดีครับมันเป็นอะไรที่มันดีอยู่มากเรื่องไอจีก็สําคัญคือเรื่อง operation ก็สําคัญมากๆแล้วยิง่ง product ของผมเป็น product ที่มันต้องแช่ตู้เย็นเรื่องปัญหาเรื่องไฟไฟดับอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นปัญหาค<อ><ๆ>ือวินนั้ม่มีปัญหาแบบตกจิตแบบนี้นะใช่ใช่แต่ว่าเรามีทีมนะครับคือช่วงแรกๆก็อาจจะเป็นเราที่แบบต้องทําเองอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรามีทีมเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับมันก็จะเป็นเลเวลไปว่าปัญหาอย่างนี้ก็คือคนนี้แก้ไป แต่ก็รับือได้ทุกเคสเรับมือได้เคสเป็นว่าจะไม่รับจับนเพาะปนผหครับผมก็รับรับรับมือครับคือเราก็พยายามนี่แหละครับสิ่งที่ผมกำลังสร้างผมกาสร้างแบบมาตรฐานทั้งระบบทีมงานแบบด้วยให้เป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ให้คนรู้ว่าทุกคนรู้ว่าตรงไหนคือพารที่เราต้องรับผิดชอบเพราะว่าถ้าทุกปัญหาเนีรืองมางผมคนเดียวเนี่ยก็ไม่ไหวก็ต้องจัดการได้ใิพ่างงานรก็ต้องทงานหลักเราก็ต้องเอาช่างชีธุรกิแบ้ก็พยายามพยายามาเวลาให้มันดี อันนี้ก็คือวินเป็น,นก็ของคนเดียวไม่ได้มีการใช่ไหมครับไม่ได้มีครับไม่ได้มีแค่เราถึงเลือกเป็นดูแลคนเดียวที่ต่อสัมผัสกันเ <c oughs> พราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะคุมมาตรฐานของแบรนด์ออกมาให้ดีที่สุดนะครับ mm hmm. แล้วยิ่งเป็นโปรดักที่แบบมันไม่ใช่แค่แฮนด์เมดแต่ว่ามันเป็นพาร์ทเมดที่แบบว่าผลิตด,ด้วยมือคนจริงๆทุกชิ้นเลยอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเรายังไม่อยากไปสเกลแบบอย่างนี้พอหลายปีมันเริ่มคิดนะว่าเราอยากแตก่ไหมครับใหญ่ผมมีครับมีอีกหลายแสนที่กำลังจะร้อนครับ คือคือจะจะทำประเภทของเกมขนนกไปตลอดหรือว่ามีหลากหลายใช่ตอนนี้คุณไม่เป็นนักแสดงแร้วเป็นครับเป็นนอยู่ยังทำยังรับอยู่ใช่ไหมวินรับอยู่ครับรับอยู่ครัจ้างได้ครับนี่หรอถ้าเป็นยาจะเป็นนักแสดงแล้วสองเรื่องอันไหนจะมาก่อนกันอะไรนะเรื่องที่แถลบไปอันไหนจะมาก่อนกัน อันนี้มาสองมาก่อนใช่ใช่กําลังจะถ่ายก่อนครับแต่ว่าสกการณ์เด่นนี่คือจะแบบถ่ายแบบช่วงต้นปีหน้าเลยบินเคยได้ยินเรื่องแซวเรื่องสักการณ์เด่นไหมว่าเรื่องแซวแล้วไ่ได้ถ่ายจบกี่โมงหรอไม่ไม่จบกี่โมงถ้าแว่าถ้าใครใครไม่ว่างก็ใครไม่ว่างก็ตายก่อนตายก่อนเลยแล้วผมจะตายก่อนมเนี่ย ตอนน <oh> nah. yeah, yeah, right? right. um um ี้ทุกคนแย่งกันตายนะแย่งกันตายใช่ไหมเพราะแต่ละคนก็โหคิวแน่นกันหมดเลยใช่ครับผมก็แต่ว่าเขามีล็อกคิวไว้หมดแล้วคือใครห้ามรับงานอะไรก็แล้วแต่เลยในช่วงเวลาที่เขาจะถ่ายโอซึ่งยังไงมันมันของบินเขามาไให้ตีมาเลยของผมก็คือเดี๋ยวอินิมาสองมีแก่จะเปิดมาแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวสกาเลนเนี่ยอย่างที่บอกจะเดินคนดีนะก็จะทำไงกังมีลา ปืออ้ะเดินทารมณองมีการปิดวด้วนี้มอะรช่วงนี้ก็ค่อนข้ปอสมควรปินี้คือานหรือว่าเพื่อรากายขององ่านไ่งานเพราะว่าเพราะเราจะเปิดเรื่องไหนด้วยเราจะคาบว่าาะต้องใช้ความคึัวอะไรก็เลยแบบว่าเต็มตัวเต็มที่อันนี้คือรีดออกเพิ่มอะไรยช่วงนี้คือก่อนหน้านี้ผมอาจจะแบบรีนแต่ว่าไม่ได้รีนมากครตอนนี้บอกว่ารีนมากๆแล้วก็ พยายามทําให้ไซส์มันใหญ่ขึ้นด้วยให้มันดูมีขนาดขึ้นเหรอแล้วเป็นไงเป็นไงมั้งพอลงมาทีเสร็จปุ๊บนานมาทีก็สร้างตำนานก็มันเล่นมันก็อยากจะอวดนิดนึงไงไปดูตอนนี้ก็ได้อะไรนะไม่มีเอเซอร์ไม่มีเอเซอร์ถ่ายยากขนานี้มาตัวนี้ไม่ได้เราไปดูในซีรีส์ใช่ใช่จริงจริงมันเขินไหมหรือว่ายังไงพอลงไปทีแล้วคงจะต้องมาแบบไฟต์ตลอดเวลาที่มีทะเลจริงจริงมันก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็แอบลุ้นเหมือนกันนะว่าแบบเออจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเราก็เราก็ศาสตร์ใส่ไว้รูปสุดท้ายไงเราเราก็แบบเขินจะเอาไว้รูปแรกมันจะดูแบบดุดดุดตั้งใจเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบใส่เป็นรูปสุดท้ายแต่คือนี่คืออยากที่จะให้คนเห็นว่าสิ่งที่เราทํามาอยากให้คนรอติดตามซีรีส์นะเป็นแบบสปอยล์ที่ไม่บอก ไม่รู้ยังไม่บอกให้พี่ได้พักหนึ่งให้พักหนึ่งค่อนข้างที่จะโชว์เยอะจนเราบอกว่าไม่ใช่น้องวินแล้วให้เรียกว่าพี่พี่ครับตอนนี้ก็ต้องพี่คือหลังจากนี้เป็นพี่แล้วไม่มีคำว่าน้องใช่เพราะอะไรเพราะเพราะอะไรเพราะหุ่นเงินเลยต้องไม่เรียกพี่หรือว่าเพราะแบบว่าเป็นเพื่อนเพราะอะไรเดิเออหุ่นไงหุ่นแล้วแบบโตแล้วดูเป็นแบบร่างผู้ใหญ่แล้วใช่ร่างน้องวิน Er> ไ,มมไม่มีแล้วเรามีสามขวดไม่มีแล้วไม่มีแล้วแต่ว่ามก็จะชิมก็คงการ่างของแล้วเพราะตอนนี้ร่างคองกันแล้วร่างก็พยายามนะพยายามทําให้ม okay ัน uh ดีท um> ี่สุดเพราะว่าคือโจทย์ของผมอ่ะยากมากคือผมมากินน้อยมากตัอวันนึงบางวันผมแทบไม่กินข้าวเลยกินแต่อกไก่ปั่นแบบวันละสี่ขวดทั้งวันนะครับกินแค่อกไก่ปั่นสี่ขวดแต่ว่าเราพยายามจะทําให้ตัวใหญ่ซึ่งแบบเราไม่กินคาร์บเลยก็ยากเหมือนกันที่แบบเราจะทำเพราะคนเพราะคนเขาคนเซลเยอะๆพอเวลาเจอแฟนๆก็มีทักเรื่องน รื่งหนอรับน้าทองเออร้าทออ่ะก็มีก็มีแัซวกันในออนไลน์นี่แหละครับอะไานาคิตตี้บอดี้มาเวลอะไรเบอไี้ขดูเปคด่ะขอดูเป็นดไได้ไม่ได้้วต้มกินจะ่โอกแกเดียวไม่มีมุมที่จะแบบว่าคอแทมเลยว่าทำไมถึงไม่ไปกินมาการองที่เราทำเองโอ้ก็จจะโยงเข้าให้เลย่ ก็คือมันมีแบบถ้ามันมีชีเดอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องกินมากรรองก่อนอยู่แล้วซึ่งมันอยู่ชั้นเจ็ด้วยไงพี่อยูที่ไหนที่ที่นี่ที่นี่ชั้นเจ็ดใชู่ชื่อไม่ได้เราอยู่ที่นี่ชั้นเจ็ดมินเหนื่อยแตาแต่อย่างแต่อย่างว่ามันก็มีอารมณ์มึงคือรู้สึกว่าอยากชีเดใช่ใช่ชีเดทุกคนมันแบบคือถ้ามันทรมานเกินไปชีวิตมันจะไม่มีความสุขแล้วเพราะฉะนั้นผมว่าสุริตอบโจทย์ในเรื่องความสุขด้วยนะครับคือทานแล้วอร่อยแล้วก็แบบเออเป็นชีเดของเราได้แล้วอยากไปมึงว อกไก่หรือเอาไปเองอกไก่ใช่ไหมครับถ้าไปเมืองนอกพยายามกินแบบโปรตีนแบบอกไก่จริงๆอ่ะไม่ใช่อกไก่ปั่นแล้วเราไม่ได้เจอวินนานแต่ว่าก็มีสาวชาวให้เราทามทีนะก่อนอนี้ก่อนอได้กหอนอนีแค่แค่นั้นกับแค่แค่นั้นี่่ไมรู้ว่าพี่แปลเหมือนกันหรือเปล่าครับผมเรื่องอะไรนะฮะเป็นชีฟเป็นชีฟก่อนอนี้ก็ก็เป็นเรื่อง ก็เป็นเรื่องที่อ่านไปก็เป็นเรื่องก็เป็นเพื่อนตามที่ผมบอกเลยครับตามที่พี่เขาบอกเหมือนกันครับก็ความหมายตามนั้นเลยตอนแรกตกใจไหมคะี่มันมรู้ตกใจไหมเหรอถามว่าตกใจไหมไม่ได้ตกใจขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่าเราก็คือเราอะไปทำธุรกิจที่ที่นั่นที่เกาหลีนะครับก็มีเป็นจังหวะพอดีที่แบบเขาอยู่เหมือนกันก็เลยแบบชวนเดินเล่นย้ซึ่งเรากับเพื่อนทุกคนไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเรา ใช้ชีวิตปกติแต่รนี่อยู่แล้วพราะเราไปพูดกับตาของเนี้ยเราต้องใช้ชีวิตมันจะดูสดชันขึ้นไหมพี่สดชันขึ้นไหมคือผมผมก็มีข่าวเรื่องพวกนี้มาตั้งนานแต่แค่แบบขนาดจะแบบผ่านไม่ได้ดูวงกว้างเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็ใช้ชีวิตปกติแต่ว่าหลายคนห่วงในเรื่องอีกอย่างคือเรื่องว่าจะมีการติดตามอะไรอย่างเงี้ยเขาขนาดไปฝากประเทศอ่าตอนนั้นวินรู้ไหมว่ามีคนยกขึ้นมารู้ครับรู้ครับคือ คี S <S. <S. ่ผมอยู่อะไรแบบนี้มานานมากแล้วนะครับแล้วก็ไม่เคยรู้สึกว่าโอเคกับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วตั้งแต่แรกเลยนะครับก็ไม่อยากให้อยากให้เคารพพื้นที่ส่วนตัวทุกคนเลยครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือว่าเป็นใครที่ทำอาชีพไหนก็ตามก็ควรได้ความเคารพเรื่องของคมัืออย่างพอเจออย่างนี้วินมีวิธีจัดการในตัวเราอย่างไงบ้างว่าหลีกหนีเดินไปหรือว่าอะไรยังไงก็ส่วนใหญ่ก็จะหนีครับ ือแบบเราจะเดินซ้าปุ๊บอ่าเราไปข่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาามไม่ทันนะไม่ทันผมเร็วเดี๋ยวนะสัับขาล่ออย่างเงี้ยใช่แต่ว่าแต่พอเจอแบบเนี้ยมันทำให้เรากลัวไมกลัวหวาดกลัวการในการใช้ชีวิตกลัวไม่เลยครับไม่เลยครับคืออย่างที่ผมบอกผมมีมีเรื่องอะไรแบบเนี้ยจริงๆมันก็แอบเห็นในโซเชียลมันอยู่ตลอดแล้วก็เรารู้สึกว่าก็คือเราก็ใช้ชีวิตกับเพื่อนมันจะกลายเป็นเราไม่มีเพื่อนเลยหรอเราไม่สามารถแบบไปใช้ชีวิตกับเพื่อนแบบปกติได้เลยหรออะไรเงี้ยเราก็เลยมองแบบ เออมันเป็นชีวิตส่วนตัวของเราแล้วเราก็ไม่ได้เดือดร้อนใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ชีวิตของเราไปอยากบอกอยากบอกใครที่สมมติว่าไปเจอวินในพื้นที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็กรจริงจริงๆไม่ใช่แค่ผมหรอกจริงๆผมก็ได้ยินเรื่องของศิลปินท่านอื่นค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะให้เคารพพื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกันจริงๆเลยครับแต่เ mm hmm. าอาจจะแบบเพ้นขอถ่ายรูปจบแล้วก็แยกย้ายอันนั้เราโอเคไม่ได้ปิดเลยแต่ว่าถ้าเกิดตามเดินตามสั่งรถตามอะไรอย่างเงี้ย ว่ามันเป็นอะไรที่ต้องสร้างแบบพูดมาที่สุดโตังเลยแต่แต่ทุกความเสียงมอนเป็นคนที่อยู่รอบข้างของผมมาได้ไหมเออทุกอย่างที่เออนายยงไปนนู้เรากลัวไหมว่าครั้งต่อไปเราจะไม่กล้าไปทุกกันหรือว่าไม่กล้าทำทุกการเป็นอย่างนั้นหรืออย่างเงี้ยอืมสําหรับฝั่งผมเองครับผมรู้สึกว่าผมปกติเลยครับอย่างที่ผมบอกว่ามันมันคืเรื่องปกติผมที่ผมจะไปแฮงเอากับเพื่อนไปทานข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตางเป็นอะไรที่ คือเวลาพักผ่นเราก็น้อยมากๆอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทําสิ่งเหล่านั้นเลยแบบว่าโหชีวิตผมก็คงเครียดม,มากๆเลยก็ลเลยแบบใช้ชีวิตปกตินในส่วนของผมแต่ว่าก็ของฝั่งคนอื่นถ้าได้รับลผลกระทบเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมก็เห็นใจเขามากแล้วก็รู้สึกว่าไม่รู้จะทํายังไงเหมือนกันที่แบบจะให้ทุกอย่างมันโอเคเพราะว่าเจตนาของเราคือเราเขาเรียกว่าไงคือแบบเราปกติเออเราแค่กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจาก,จากคนไหนได้ปะ แต่เพื่อนๆเราโอเคใช่ไหมอะไรแบบนีมีบทไหมอะเวลาที่มีการแบบนี้ไมมีการแจ้งให้เพื่อนทราบเพื่อนๆเนี่ยเขาจะหมายถึงว่าเขาจะชินกับนี้แหละเขาจะชินแล้วว่าแบบโอเคเดี๋ยวก็มีคนขอถ่ายรูปอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเพื่อนๆเข้าใจเข้าใจทุกคนแต่ว่าเพื่อนๆก็จะเรียกว่าช่วยกันดูเพื่อนเหมือนกันถ้าเกิดว่าคนไหนที่แบบตามเราอะไรเงี้ยเขาจะแบบบอกเราได้ก็เป็นเพื่อนทั้งการอะไรแบบนัไปด้วยใช่ใช่ใช่โอเคค่ะเอกคนนะครัเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่บิ๊ 要。